ห้าสิบเก้าคนได้ไหมคะ ศูนย์ห้าห้าศูนย์เม็ดเดียวงบน้อยศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะศูนย์ตัวเดียวกับหนึ่งห้าตัวเดียวกับแปดค่ะขอแวบเก้ากับหกกระดกหัวค่ะห้าศูนย์นะคะห้าหนึ่งห้าแปดห้าหกห้าเก้านะคะห้าห้าศูนย์ศูนย์ค่ะแล้วก็ศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์หนึ่งศูนย์หกศูนย์เก้านะคะหรือใครอยากจะรูดเบิ้ลก็รูดเบิ้ลเพราะมันเบิ้ลไปแล้วบนล่างอาจจะเบิ้ลอีกนะเพราะว่าลาวมันออกแปลกๆเพราะของคนไทยทำเองแล้วไม่ใช่ของคนลาวแล้วนะคะคนคนไทยซื้อลิขสิทธิ์แล้วโอ้โหแล้วเลขนี้มันสวยอะไรเวอร์ขนาดนั้น <laughs> เลขปลาฉลามขึ้นบกเลขธูปค่ะหนึ่งสองสามไม่รวยให้ไม่รู้ไปใครที่อยากมีโชคเอาบุญนำนะคะว่าถูกมาจะโอนเงินมาค่าพิซซ่าน้องหรือเช่าวัตถุมงคลต่างๆของแม่จิตรวยแน่นอนค่ะนี่หนึ่งสองสามเลขธูปค่ะใครอยากรวยก็อย่าลืมนะคะโทรมาใครมีปัญหาเรื่องทุกข์ใจ ใครมีปัญหาเรื่องทุกข์ใจนะคะการเงินไม่ดีการทองไม่ดีก็ นะคะโทรมาดูดวงกับแม่จิตนะคะที่เบอร์ศูนย์ ตอง แปด เจ็ด สอง สี่ เก้า ห้า เก้านะคะและศูนย์ หก ห้า เจ็ด ห้า หก เก้า แปด เก้า ห้านะคะรับรองว่าปัญหาทุกอย่างที่ใครมีปัญหาหนักๆใจนะคะจะมีทางออกให้คุณเสมอหรือใครบอกแม่จิตทำไมดวงมันซวยจังเลยไปทำอะไรติดขัดคะนั่นเลยต่อเส้นลายมือเลยที่ซื้อหวยไม่เคยถูกต่อเส้นลายมือมาหาเศรษฐีค่ะจะได้เสริมโชคลาภเสริมเงินทองนะคะอย่าลืมไปดูไลฟ์อาจารย์พ่อนะคะตอนนะคะเที่ยงเก้านาทีที่